ไปหวาน I am a bit excited My name is s สร a n ญาม t จุ้นคอฟมีอันด u Now I go to t ิพ a ์พากย์วิท n School. ูแอ n ิงเก e n า Hi Hello เกิดเรื่องอะไรหรอ What happened เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับคุณ What happened to you เป็นอะไรไป w h a t s wrong คุณเป็นอะไรไป w h a t s wrong with you ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้างไหม What can I do for you ให้ฉันช่วยคุณละกัน Let me help you ไม่ต้องกังวลใจไป Don't worry อย่าตื่นตกใจ Don't be panic Bye see you See you bye Hello Hi คุณได้รับบาดเจ็บไหม Okay hurt คุณได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหม Okay hurt anywhere คุณบาดเจ็บนะ You are <were> injured คุณบาดเจ็บมากนะ You are b a d l y injured ไปหาหมอดีกว่านะคุณต้องการให้ฉันเรียกตำรวจไหมคุณไม่เป็นไรใช่ไหมยเคดูรฉันไม่เป็นไรบายซียูซียูบาย